วิชาวิทยาการคำนวณ เรื่อง ความหมายและประโยชน์ของเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคาบนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่อง ความหมายและประโยชน์ของเทคโนโลยีกันค่ะ
จุดประสงค์ของบทเรียน ข้อ 1 อธิบายความหมายของเทคโนโลยี ข้อ 2 อธิบายประโยชน์ของเทคโนโลยี
ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน ครูมีคำถามหนึ่งข้อค่ะ ในกิจวัตรประจำวันของนักเรียน นักเรียนเกี่ยวข้องกับเครื่องใช้สิ่งของใดบ้างคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนก็คงจะมีคำตอบมากมายเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ครูจะยกตัวอย่างกิจวัตรประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยค่ะ ว่าในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย เราเกี่ยวข้องกับสิ่งของเครื่องใช้ใดบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตื่นนอนกันเลยนะคะ ในตอนเช้าที่เราตื่นนอนเนี่ย นักเรียนบางคนอาจจะต้องใช้ตัวช่วยในการปลุกเราให้ตื่น นั่นก็คือนาฬิกาปลุกค่ะ เมื่อเราตื่นนอนแล้วนะคะ สิ่งต่อไปก็คือเราจะต้องไปอาบน้ำและแปรงฟัน ถ้าเราอาบน้ำและแปรงฟันเนี่ย เราก็จะต้องใช้สบู่และยาสีฟันด้วยนะคะ ต่อมาเป็นการรับประทานอาหารค่ะ เราแต่งตัวเรียบร้อย เราก็จะมารับประทานอาหารถูกไหมคะ เราก็จะใช้จานชามและช้อนส้อมนะคะ ในการรับประทานอาหาร เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เราก็จะไปโรงเรียนค่ะ พอเราไปโรงเรียนเราถึงที่โรงเรียนเนี่ย ในการเรียนการสอนนักเรียนก็จะต้องเขียนหนังสือถูกไหมคะ นักเรียนก็จะต้องใช้ดินสอหรือว่าปากกาในการเขียนหนังสือค่ะ หลังเลิกเรียนเราก็ต้องกลับบ้านใช่ไหมคะ พอเราจะกลับบ้านเนี่ยเราก็ต้องโทรติดต่อผู้ปกครองให้มารับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการติดต่อผู้ปกครองถูกไหมคะ เมื่อเรากลับถึงบ้านนะคะ เราก็อาจจะสืบค้นข้อมูลโดยการใช้คอมพิวเตอร์ค่ะ ต่อมาพอถึงเวลาที่เรานอน เราก็ยังต้องใช้สิ่งของเครื่องใช้อยู่ถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นหมอนที่นอน หรือว่าผ้าห่มค่ะ นักเรียนจะเห็นว่านะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเนี่ย เราเกี่ยวข้องกับสิ่งของเครื่องใช้มากมายเลย แล้วสิ่งของมากมายเหล่านี้นะคะ ก็มีจุดประสงค์ในการใช้งานแตกต่างกันไปค่ะ เราจะเรียกสิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้ว่าเทคโนโลยีค่ะ เทคโนโลยีนอกจากจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้แบบที่ยกตัวอย่างมาแล้ว ก็ยังเป็นวิธีการอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น วิธีการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน บางคนก็อาจจะใช้รถจักรยาน บางคนใช้รถจักรยานยนต์ และบางคนก็อาจจะใช้รถโดยสารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหลากหลายในการเดินทางค่ะ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการสั่งซื้ออาหาร บางคนก็อาจจะเดินทางไปที่ร้านเลยนะคะ บางคนก็อาจจะโทรสั่งทางโทรศัพท์มือถือ หรือในปัจจุบันเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะมีความทันสมัยนะคะ บางคนก็อาจจะสั่งผ่านแอปพลิเคชันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการหลากหลายในการสั่งอาหารนะคะ หรืออีกวิธีการหนึ่งค่ะ คือวิธีการผลิตน้ำประปา การผลิตน้ำประปาก็คือนำน้ำจากแหล่งต่างๆ มาทำให้สะอาดแล้วก็จนสามารถอุปโภคบริโภคได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการผลิตน้ำประปากันค่ะ วิธีการผลิตน้ำประปานะคะ ก็จะเริ่มจากนำน้ำจากแหล่งน้ำดิบค่ะ เราก็จะสูบน้ำมาในโรงสูบนะคะ แล้วก็ตรวจสอบแล้วก็วิเคราะห์คุณภาพน้ำดิบที่ได้นำมานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่สารส้มและปูนขาวลงไปในน้ำเพื่อช่วยในการตกตะกอนแล้วก็ปรับค่ากรดเบสค่ะ เมื่อน้ำส่งต่อมายังท่อน้ำนะคะ น้ำไหลเข้าถังรอให้ตกตะกอนจนได้น้ำที่มีความใสออกมาค่ะ และเราก็จะนำน้ำใสตรงนี้นะคะ ไปกรองอีกรอบหนึ่งค่ะ เราก็จะไปกรองด้วยทรายกรองแล้วก็กรวดกรองค่ะ จากนั้นเมื่อเราได้น้ำที่กรองนี่แล้วนะคะ เราจะนำไปใส่คลอรีนค่ะเราจะนำคลอรีนเนี่ยไปใส่ในน้ำเพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรค เท่านี้เราก็จะได้น้ำที่สะอาดเพื่อส่งไปยังบ้านเรือนต่างๆ เพื่อใช้อุปโภคและบริโภคค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็นวิธีการค่ะ นอกจากเทคโนโลยีที่เป็นสิ่งของเครื่องใช้ หรือว่าเป็นวิธีการที่ได้ยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ เทคโนโลยียังรวมไปถึงเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้สร้างสิ่งของเครื่องใช้อีกด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการตัดนะคะ ก็จะมีเป็นเทคโนโลยีที่มีทั้งขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลยค่ะ ตัวอย่างเช่นก็จะมีกรรไกรนะคะ แล้วก็จะมีคัตเตอร์นะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเลื่อยค่ะ ใหญ่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นเครื่องตัดเลเซอร์ค่ะ และใหญ่ขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะเป็นเครื่องตัดด้วยน้ำค่ะ เครื่องชนิดนี้นะคะก็จะมีค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงค่ะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่านะคะ แค่อุปกรณ์เครื่องตัดนะคะ ก็จะมีทั้งเทคโนโลยีที่เป็นขนาดเล็กใช้ง่ายนะคะ ไปจนถึงเทคโนโลยีที่เป็นขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีความซับซ้อนนะคะ
ครูมีคำถามค่ะ ให้นักเรียนพิจารณาเทคโนโลยีต่อไปนี้ ว่าเกิดจากปัญหาหรือมีความต้องการใดคะ อันแรกก็คือยาค่ะ นักเรียนลองคิดดูสิคะว่ายาเกิดจากปัญหาหรือว่าความต้องการใดเอ่ย
ยานะคะก็เกิดจากการที่เราเนี่ยป่วยหรือไม่สบายนะคะ เราก็ต้องทานยานะคะ เพื่อรักษาอาการหรือโรคนั้น
แล้วร่มล่ะคะ เกิดจากปัญหาหรือความต้องการใดเอ่ย
เกิดจากฝนใช่ไหมคะ เมื่อฝนตกลงมาเนี่ยและเราไม่ต้องการที่จะโดนฝนนะคะ เราก็ต้องใช้ร่มใช่ไหมคะ เราก็ต้องการร่มนะคะแล้วหรือใครจะบอกว่าเกิดจากแดดก็ได้ ก็คือถ้าแดดแรงๆนะคะ และเราไม่ต้องการที่จะโดนแดด เราก็ต้องการที่จะใช้ร่มนะคะ เพื่อมากันแดดกันฝนนะคะ
ต่อมาเป็นจักรยานค่ะ นักเรียนคิดว่าจักรยานเกิดจากปัญหา หรือว่าความต้องการใดคะ
นักเรียนอาจจะบอกว่าเราต้องการไปสถานที่ต่างๆนะคะ ก็เลยจะต้องการจักรยานเพื่อที่จะนำเราไปในสถานที่นั้น หรืออาจจะตอบว่าเราต้องการที่จะออกกำลังกาย เราก็เลยต้องการจักรยานเนี่ยมาปั่นเพื่อไปออกกำลังกายแบบนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถสรุปความหมายของเทคโนโลยีได้ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือว่าพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการเพื่อใช้แก้ปัญหา ตอบสนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ค่ะ จากที่เราได้รู้ความหมายของเทคโนโลยีมาแล้วนะคะ เราก็จะทราบได้ว่าเทคโนโลยีเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ใดจุดประสงค์หนึ่ง หรือตามความต้องการของมนุษย์นะคะ เพราะฉะนั้นในด้านประโยชน์ของเทคโนโลยีเนี่ยเราจะสามารถสรุปได้เป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะคะ หัวข้อแรกเลยก็คือช่วยในการแก้ปัญหาหรือสนองความต้องการของมนุษย์ ยังไงก็คือช่วยให้เราเนี่ยมีสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ ได้แก่ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรคค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นด้วย อย่างเช่นเครื่องซักผ้าใช่ไหมคะ ปกติแล้วคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะซักโดยการใช้มือใช่ไหมคะ ใช้มือใช้แปรงนะคะ ก็ต้องออกแรงเยอะหน่อยถ้ามีคราบเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้เครื่องซักผ้าเนี่ยสะดวกสบายขึ้นยังไงก็คือเราก็แค่นำผ้าไปใส่ในเครื่อง ใส่ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องทำงานของมันไปนะคะ และมีอะไรอีกคะ ก็จะมีสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันนะคะหรือที่เรียกกันว่า Delivery นะคะ ก็จะกดสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้เลย สะดวกสบาย แล้วก็จะมีคนส่งสินค้าขับรถมาส่งให้เรานะคะ เราก็จ่ายเงินรับของนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยสะดวกสบายยิ่งขึ้นจากเทคโนโลยีนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ช่วยเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์ เช่น การใช้เครื่องคิดเลข เพื่อช่วยในการคำนวณ หรือว่าการใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคนในการผลิตสินค้า เพื่อช่วยผลิตสินค้าได้เร็ว แม่นยำ ทำงานได้โดยไม่ต้องหยุดพักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของเทคโนโลยีนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ สรุปเทคโนโลยีของวันนี้นะคะ ก็คือเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างหรือว่าพัฒนาขึ้น ซึ่งอาจเป็นได้ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการ เพื่อใช้แก้ปัญหา หรือว่าตอบสนองความต้องการ หรือเพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์นะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังช่วยให้มนุษย์เรามีความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ สำหรับการบ้านนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนพิจารณาสิ่งที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ว่าเป็นเทคโนโลยีหรือไม่เป็นเทคโนโลยีนะคะ โดยให้ทำเครื่องหมายถูกในช่องที่กำหนดให้ค่ะ พร้อมทั้งอธิบายเหตุผลประกอบ และบอกประโยชน์ของสิ่งที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่นแว่นตา นักเรียนคิดว่าแว่นตาเป็นเทคโนโลยีหรือไม่เป็นคะ ถ้าเป็นนักเรียนก็ติ๊กเครื่องหมายถูกช่องที่เป็นเลยค่ะ แล้วก็บอกเหตุผลประกอบว่าทำไมแว่นตาถึงเป็นเทคโนโลยี และช่องถัดไปก็จะเป็นประโยชน์ แว่นตามีประโยชน์อย่างไร นักเรียนก็เขียนลงมาได้เลยนะคะ ขั้นตอนการส่งการบ้านนะคะ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม รหัส 237 เรื่องความหมายและประโยชน์ของเทคโนโลยีในแพลตฟอร์ม เมื่อทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายภาพใบกิจกรรมแล้วส่งแนบไฟล์รูปภาพกลับมาในแพลตฟอร์ม ส่งในรหัส 237 ระบุชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ ส่งกลับมาภายในวันที่ 25 มกราคมนะคะ
สำหรับคาบเรียนนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม เรื่องความหมายและประโยชน์ของเทคโนโลยี ได้จากแพลตฟอร์มเลยนะคะ อย่าลืมส่งการบ้านกันนะคะนักเรียน สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ